คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ นี่คือรายการแหม่มปอ Morning ค่ะ
แหม่มปอล์ morning ค่ะ
รับมาจากเคารพธงชาติ แล้วก็ย้อนกลับไปรับมาจากคุณปลายและคุณโก
ถูกต้องค่ะ ต้อนรับคุณหมอสองค่ะนายแพทย์นพรัตน์รัตนวราหะค่ะ
คุณหมอสองสวัสดีค่ะ คุณหมอสองสวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการเรารวดเร็วค่ะพอบอกคุณหมอสองปุ๊บเสกปั๊บหายตัวมาเลย
คุณหมอสองก็มาอยู่กับพวกเราเลยนะคะ
ครับ
เมื่อสักครู่คุยกับคุณโบค่ะคุณหมอสอง
ครับ
คุณหมอคงได้ยินแล้วแหละ
ได้ยินแล้วใช่ใช่
เนาะ อย่างคุณโบอย่างหนึ่งที่ยังอยากทำอยู่รู้สึกว่าเป็นการผ่าตัดใหญ่คือ
ครับ ครับ ขากรรไกร
ผ่าตัดขากรรไกรค่ะ
ทำไมอะทำไมอะคะตอนนี้
ใช่ครับครับ
คือโบคิดว่าฟันของโบเนี่ยไม่สบกันค่ะคุณหมอ
ครับครับจริงๆมันก็เป็นเรื่องของทั้งสองส่วนเรื่องของฟังก์ชันแล้วก็เรื่อง
ค่ะ
cosmetic
ค่ะ
ฟังก์ชันก็คือว่าขากรรไกรล่างเนี่ยค่อนข้างจะยื่นออกมานิดนึงนะฮะ
ถ้างั้นเราก็ดัดฟันสิคะ
ค่ะ
ดัดฟันอาจจะไม่ช่วยถ้ามันไกลมากๆเนี่ยหมอฟันช่วยไม่ได้
อ๋
ต้องมีการเลื่อนขา
อ๋อ
อ
กรรไกรกลับเข้าไปนะฮะเพื่อให้ฟันบนเนี่ยครอบฟันล่างคือโดยปกติคนเราเนี่ยจะมีฟันบนครอบฟันล่างนิดๆนี่คือสิ่งที่ถูกต้องนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่ง
ไหนดูซิไม่เอาเลยนะ
ใช่มันจะครอบนิดๆนะฮะมันก็จะคือภาวะปกตินะฮะ
โอเค
ค่ะ
ทีนี้การเลื่อนขากรรไกรก็คือเราต้องไปทำให้ขากรรไกรเนี่ยมันเหมือนหักก่อน
อืม
แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็มีการจัดฟันร่วมด้วยเหมือนที่น้องเขาทำครับผมฮะ
อ่า ค่ะ
อ๋อต้องทำคู่กัน
ใช่ครับใช่ใช่แต่ถ้าเกิดทำน้อยๆก็มันเป็นลักษณะของ
เออ
cosmetic อย่างเดียวพวกตัดกรามทำ V-line นู่นนี่ก็ไม่ต้องจัดฟันครับครับ
ซึ่งพี่หมอสองพูดเหมือนมันเป็นเรื่องเบาๆมากมันเป็นข้อ
ครับ
แต่จริงๆแล้วถ้า V-line แปลว่า
จริงๆV-line คือเราตัดให้คางส่วนล่างเนี่ยมันดูแคบลงเป็นตัว
อ๋อ
V แคบเข้าซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องฟันนะฮะเพื่อเรื่องของ
ค่ะ
cosmetic อย่างเดียว
เป็นความสวยความงามไปเลย
ความยากง่ายอะคะคุณหมอขา
ใช่ครับใช่ ความยากง่ายก็ถ้าต้องมีการเลื่อนขากรรไกรเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่หน่อยนะฮะซึ่งการผ่าตัดมีความเสี่ยงแน่นอน
อืม
น้องกำลังคิดว่าเนี่ยอันเนี้ยมันก็ว่ายากแล้ว
อยู่แล้ว ครับ ใช่
แล้วก็ดึงขึ้นไปก็ยังโอ้ก็ยากแต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องโครงใหญ่
ฮะ ฮะฮะ อันนี้ใหญ่อันนี้ใหญ่
อ๋
อันนี้ถือว่าผ่าตัดใหญ่
เป็นการผ่าตัดที่ใหญ่ใช่เพราะมันก็มีความเสี่ยงอยู่เพราะว่าแทรกซ้อนก็ค่อนข้างจะเยอะกว่าการผ่าตัดทั่วๆไปครับ
อ เออ
ความเสี่ยงเช่นอะไรบ้างคะ
อืม
เช่น
พี่สอง
ถ้าในระยะ acute เลยในช่วงของที่เราผ่าตัดเลยนะฮะก็คือเรื่องของการผ่าตัดตรงบริเวณเนี้ยเราจะซ่อนแผลเพราะฉะนั้นเรา
ค่ะ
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 จะผ่าในช่องปากนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงที่เหมือนกับเราเข้าเห็นเส้นเลือดต่างๆไม่ชัดมีเยอะเลือดออกเยอะเลือด
อืม
อืม
บางทีเลือดไม่ค่อยหยุดนะครับหรือว่าเนื้อเยื่อบอบช้ำเยอะอันนี้คือระยะ
อืม
acute เลยนะฮะหรือหลังผ่าใหม่ๆก็อาจจะมีภาวะอักเสบติดเชื้อนะฮะเกิดขึ้นได้เพราะในช่องปากเรามีน้ำลายที่มีแบคทีเรียเยอะนะครับ
ค่ะ อืม
อ
ส่วนืในระยะที่หลังจากนั้นเนี่ยก็มีความเสี่ยงตรงที่ว่าบริเวณนี้เรามีเส้นประสาทที่สำคัญอยู่2ส่วน
ม
ค่ะ
นะฮะ ส่วนบริเวณตรงคางตรงนี้ก่อนตรงนี้มันจะมีเส้นประสาท2เส้นออกมานะฮะซึ่งมันจะรับความรู้สึกบริเวณเหงือกปาก ข้างเดียวกัน ถ้าเผอิญเราตัดไปโดนหรือไปชอกช้ำหรือไปยืดมันนะฮะจะทำให้บริเวณนี้เราชา
ค่ะ
ถ้าโดนข้างไหนข้างนั้นชา
ค่ะ
ฮะอีกส่วนหนึ่งก็คือเรามีเส้นประสาทรับเป็นเส้นประสาทการสั่งงาน
ค่ะ
มันจะออกจากตรงกกหูตรงนี้นะฮะออกมาอ้อมมาแล้ว
พระเจ้า
โอ้
ก็
เส้นประสาทเยอะมาก
งานละเอียดอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็มาเลี้ยงตรงมุมปากถ้าหากไปโดนนะฮะก็อาจจะทำให้คล้ายๆที่เขาเรียกว่าปากเบี้ยวก็คือเวลายิ้มแล้วมุมปากขยับไม่เท่ากัน
ค่ะ โบต้อง
ฮะ
ถ้าอย่าง
คิดดีๆนะลูก
ฮะ
นั้นคนที่จะทำเนี่ยผมกำลังมองว่าถ้ามันเป็นงานที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็ซีเรียสแบบนี้เนี่ย
ครับ ครับ
น่าจะต้องหาข้อมูลก่อน
ครับ
ให้เรารู้ก่อนว่าเหมือนเมื่อกี้ที่คุณ Morsong บอกว่ามันต้องโดนผ่านอะไรปกติคุณหมอจะให้รายละเอียดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ ฮะ ใช่ครับ
ก่อนที่จะทำ
ใช่คุณหมอเขาก็ต้องทำละเอียดเยอะครับก็คือต้องเอ็กซเรย์อาจจะเป็นเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือเอ็กซเรย์ทั่วไป
หลายขั้นตอนหลายขั้นตอน
หลายขั้นตอนเพื่อดูว่าเส้นประสาทมันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะรูมันอยู่ตรงไหนตัดได้แค่ไหนแล้วก็อธิบายให้คนไข้ฟังนะฮะเรื่องของการจัดฟันด้วยซึ่งต้องใช้เวลานะฮะแล้วก็ความ
ค่ะ ค่ะ เนาะ
อืม
เสี่ยงต่างๆคุณหมอก็จะบอกอยู่แล้ว
ถ้าสมมติคุณ
ครับ
อ่า
ไปหาคุณหมอที่จะทำศัลยกรรมให้คุณนะคะคุณหมอจะต้องอธิบายให้คุณฟังโดย
อ่า
ใช่ครับ
ละเอียดแบบนี้นะ
แบบนี้ฮะ
ใช่ใช่
ถ้าเขาพูดแต่ในสิ่งที่ดีดีคุณจะสวยยังไงนี้ให้คุณคิดไว้ก่อนว่ามันมีความเสี่ยงแล้วพอเรา
ครับครับ
อืม
ฟังจากคุณหมอเราเพิ่งเข้าใจว่า
ครับ
เส้นประสาทมันเยอะแค่ไหน
ใช่
เยอะ
อันนั้นคือเรื่องกราม
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วนะ
ใช่
บางทีเรานึกถึงว่าจมูกพอจมูกเดี๋ยวนี้มันเยอะ
มันง่าย
เยอะครับ
มันอาจจะเป็นเรื่องแบบที่คุณอยากเลือกที่ไหนก็ได้แต่อันเนี้ยเรื่องใหญ่คิดให้ดีหาข้อมูลให้ดีแล้วค่อยลงมือ
ใช่แต่อย่างจมูกน้องโบก็ยังรู้สึกว่าอยากแก้ซะหน่อย
ครับ ครับ
น้องโบอยากแก้อะไรคะ
อ่า
โบอยากให้ปลายมันมีความคือความรู้สึกของโบโบอยากให้มันหวานกว่านี้แล้วก็เล็กกว่านี้ค่ะคุณหมอ
อืมฮะ
มันคิดเองได้ด้วยเหรอคะคุณหมอคะเนี่ยกำลัง
<laughs> คือโครงหน้าหนูมันเปลี่ยนทุกปีไงครับคุณหมอคือมันก็มีความรู้สึกว่ามันแล้วแต่
ครับครับ
เหมือนคนสั่งกะเพรา
ฤดูมันนะคะ
มันโครงหน้าอัป
ผัดซีอิ๊วอ่ะนึกออกป่ะ
เป็นโครงหน้าอัปเดตซีซั่นนี้
ใช่ครับใช่ค่ะมันเป็นฤดูของมันคือ
เหมือนส้มตำเมื่อกี้อ่ะพี่ ไม่ต้องปลาร้าไม่ต้องเยอะนะ
อ่ะ
เอาน้ำตาลน้อยหน่อยอะไรเงี้ยอย่างนั้น
สั่งไม่ สั่งได้
ในความรู้สึก
เลยเหรอ
แต่คุณ
ครับ
ของหนูคิดว่า
หมอ
ก็ยินดีนะฮะคืออย่างกรณีคราวที่แล้วที่ผมมาก็เหมือนกันให้ผมมาคอมเมนต์คนที่หน้าตาดีแล้วทั้งนั้น
ค่ะ
อ่า
เลยใช่อย่างวันนี้น้องก็โอเคละน้องก็สวย
นั่นก็สวยอยู่แล้ว หมอชมนะเธอ
นะคือ ฮะจริงๆจริงๆคือน้องน้องดูสวยอยู่แล้ว
แต่โบไม่พอไงคะหมอหา
ครับครับ <laughs> ก็คือจริงๆมันสามารถปรับได้ให้เข้ากับใบหน้านะฮะ
อ๋
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็จะมีเยอะมากเลยที่เราเห็นทุกวงการนะฮะคนที่
อ
อยู่ๆพอมาทำศัลยกรรมแล้วเนี่ยเหมือนกับโอกาสในชีวิตต่างๆเพิ่มขึ้นเหมือนชีวิตของน้องเขา
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
นะฮะผมก็เจอใช่มันก็ต้องเรียนว่ามันช่วยจริงๆเพราะว่าทุกวงการแม้กระทั่งคนไข้ผมเยอะแยะเนี่ยอยู่ๆสอบแอร์ไม่ได้ตั้งหลายปีพอมาทำศัลยกรรมแล้วได้หรือว่า
เรื่องนี้
อืม
ใช่
ได้ไปถ่ายแบบนู่นนี่ก็เยอะเราก็ต้อง
ค่ะ
ถ้าอยากกลับมาเปลี่ยนหรือไปเจออะไรที่มันแบบพัฒนาไปเรื่อยๆกลับมาเปลี่ยนก็ทำได้
ทำความเข้าใจ ใช่ ใช่ใช่ ครับ ครับครับ
ทีนี้คุณหมอคะอันนี้เป็นคำถามมากเลย
ครับ
ทำหลายๆครั้งหลายๆครั้งมันจะมีผลไหม
ฮะ ใช่ มีครับมี
ผลคือ
ก็คือว่าทุกครั้งที่เราผ่าตัดใช่ฮะเนื้อเราจะเกิดพังผืดนะฮะ
แก้แล้วแก้อีกเนี้ย ค่ะ
เวลาเราผ่าตัดทีก็เกิดแผลทีพอเกิดแผลปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
อืม
เนื้อเราการซ่อมตัวของมันเนี่ยมันจะเป็นแบบพังผืดแข็งๆนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยื
อ ม
ความยืดหยุ่นของเนื้อมันจะน้อยลงน้อยลงในการผ่าตัดแต่ถ้าเกิดโชคร้ายกว่านั้นถ้าเกิดว่ามันเกิดอักเสบนะฮะเกิดภาวะติดเชื้อขึ้นมาตัวนี้เนื้อเสียหายเยอะเลยแบบบางทีหดลังสั้นเคยเห็นคนที่จมูกสั้นๆลังขึ้นไปนะฮะหรือ
ค่ะ
ค่ะ
มีรอยบุ๋มนะฮะหรือเกิดผิดรูปอันนั้นเกิดจากการอักเสบถ้าเกิดอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ยากที่จะผ่าตัดให้มันเป็นเหมือนเดิม
คือการแก้ไขลำบากแล้ว
ความเสี่ยงมี ลำบากมากครับ
ถ้างั้นคุณหมอจะแนะนำได้ไหมคะว่าอย่างสมมติในเคสของน้องโบ
ครับ
พอมาถึงเสร็จปุ๊บแล้วเนี่ยแล้วมันสวยอยู่แล้วแต่เขารู้สึกว่าอยากทำแต่คุณหมอเห็นแล้วว่ามันเสี่ยง
ฮะ ครับ ครับ
ก็สามารถแนะนำแล้วให้เลือกได้ถูกไหมคะ
ใช่ครับบางทีเราต้องชั่งน้ำหนักว่าสิ่งที่สมมุติว่าเขาผ่าแล้วมันเกิดไม่ค่อยสวยหรือมันผิดพลาดจริงมันเอียงมันนู่นนี่เราก็ต้องมาดูมาชั่งน้ำหนักว่าความเสี่ยงที่จะได้รับนะฮะความ
ค่ะ
ค่ะ
เสี่ยงที่จะได้รับกับ
ผล
ผลที่จะได้รับ
ประมาณไหน
มันมากแค่ไหนต้องให้เขา
คุ้มไหม
ใช่ครับต้องชั่งใจดูอีกทีหรือบางทีเนี่ยคนไข้อาจจะเข้าใจว่าเอ้ยมันต้องได้แบบนี้เราก็ต้องอธิบายว่ามันทำไม่ได้หรอก
อ่า
มันได้ประมาณนี้ก็อันนี้ดีแล้วอะไรแบบเนี้ยฮะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคมันพลาด
ค่ะ
อืม
จริงๆมันเบี้ยวมันจำเป็นต้องแก้เราก็ต้องยอมเสี่ยงในบางครั้งที่จะต้องทำแล้วเรามั่นใจว่าทำแล้วมันดีขึ้น
ค่ะ
ประมาณนั้น
ถ้างั้นให้พี่โบไปเลือกเอาเอง
ยังไง
ได้
เนาะ
ไปเลือกเอาเองคุณหมอคะ
ขอบคุณนะคะคุณหมอ
ครับ
ตอนนี้หนูแบบอยาก มีจอเหมือนแม่โอบ
ครับ
เติมให้หนูแบบได้ไหมคะ
ได้ครับก็มันก็มีการผ่าตัดลักษณะนั้นอยู่ก็
เนี่ย เติม จอเติมกรามให้มันดูเหลี่ยมๆหนูแบบชอบแม่โอบหนูแบบชอบ
ใช่ครับ ได้ได้
แต่นี้เป็นกรามที่โดนล้อตั้งแต่อนุบาลยันปัจจุบันเลยนะ
คุณคะเราอิจฉาคุณมากเราอยากมีมันคมค่ะคุณหมอคะ
<laughs> ฮะ ใช่ใช่ก็
หนูไฮไลท์ช่วยค่ะพี่
ต้องบอกว่าพวก ชาวต่างชาติทางยุโรปอเมริกาเขาจะชอบแบบนี้มาก
เพื่อมาเติมเหรอคะมาเติมเหรอคะ
ไง ฟังคุณหมอกันนะคะ
ใช่เติมฮะเติมครับเติมก็มี
เติมเลยเหรอเอาอะไรเติมคุณหมอคะ
มันจะมีเป็นซิลิโคนเป็นเหลี่ยมกรามมาใส่นะฮะตรงนี้ใส่เข้าไปผ่าตัดใส่เข้าไปเป็น
ค่ะ อ่า
หนูมีอยากจะให้มัน
ซิลิโคน
คุณหมอแล้วมันจะหลุดไหมวันหนึ่ง
เล็กๆเล็กเล็ก
นี่ก็อยากให้เล็ก
ไม่หลุดครับมันก็ใส่ได้ครับครับ
อ๋อคุณหมอคะขอเบอร์เลยนะ
ฮะ <laughs> ครับ
เดี๋ยว ดูการดิวคุณหมอในทีวีคืออะไรคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เราเชิญคุณหมอซึ่งถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญจริงๆด้านศัลยกรรมนะ
<laughs> ครับ
ค่ะ
คะมาบอกคุณผู้ชมทางบ้านว่าการทำรายได้เป็นสิทธิ์ของคุณ
อืม
ศึกษาให้ดีและเจอคุณหมอที่เชื่อถือได้มีความเชี่ยวชาญนะคะ
อืม ใช่ใช่
และการจริงอยู่ต้นทุนชีวิตไม่แต่ละคนไม่เหมือนกันน้องก็ประสบความสำเร็จด้วยความเพียรแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งเป้าไว้ตอนนี้ความรักก็ดีละ
อืม
ความรักดีแล้ว
อืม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 เออ
แฟนมาเชียร์เป็นเรื่องราวดีๆแล้วก็เชียร์ให้น้องโบมีความสุขแล้วก็
อืม
จริงๆลุคนี้นางสวยมากแล้ว
อะไรที่ทำให้คุณมั่นใจแล้วรู้สึกว่ากล้าที่จะทำในสิ่งที่กำลังเราคิดมาตลอดเป็นปมมาตลอดแต่ต้องเป็นเรื่องดีๆนะสวยและไปทำดีอย่างสอบแอร์หรือไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นน่ะเราก็โอเคเราเห็นแล้วก็ยินดีด้วย
เนาะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะอันนั้นน่าทำ
วันนี้ขอบคุณจริงๆคุณหมอสองที่สละเวลาที่ยุ่งมากมาเจอกับเราขอบคุณค่
ยินดีมากครับขอบ
คุณหมอ
ะ
คุณครับ
คะขอเป็น
คุณหมอสอง
ขอบคุณครับ
ประจำเลยนะคะ
ค่ะ
ครับยินดีครับ
อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามศัลยกรรม
ศัลยกรรมต้องมา
ครับผม
นะคะขอ
เลย
ยินดีครับ
จองเป็นคุณหมอสองตลอดไป
ยินดีครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกย่างก้าวของน้องโบค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณโบมากค่ะ
ค่ะ วันนี้เสื้อผ้าพิธีกรนะคะโอปอลจากลานมีค่ะ
ของพี่นุ่มแบบจาก Mark and Spencer ค่ะ
ช่วงหน้าบันเทิงเดลี่
รออยู่แล้วเดี๋ยวเราส่งไปนะคะไปดูว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนะคะในวงการบันเทิง
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้8 โมงเช้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ